แต่สลับมานนทบุรีหน่อยมีกรณีหนึ่งที่ว่ามีหนุ่มอายุ 42 ปีหนุ่มใหญ่คนนี้นะครับเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นจิตอาสาแล้วก็อยู่ในตลาดคลองเตยเจ้าตัวเดินทางมาหาทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
ค่ะ
วันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ไปเจอจ่าคนหนึ่งชื่อว่าจ่าหมายซึ่งจ่าหมายเนี่ยเป็นลูกน้องอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง มาหาเจ้าตัวนะฮะที่ตลาดนะครับตลาดคลองเตยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยจ่าหมายมาพูดคุยบอกว่ากูเนี่ยติดรูปมึงเนี่ยไว้ทั่วตลาดแล้วอ่ะมึงยังมีหน้ากล้าเข้ามาอีกเหรอ
อืม
คือประมาณว่าไม่ให้ทางฝั่งผู้เสียหายท่านนี้เข้ามาในตลาดนะครับเจ้าตัวก็เลยตอบกลับไปบอกว่าเอ้าก็บ้านผมอยู่ข้างในจะไม่ให้ผมกลับเข้ามาได้อย่างไงคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะตัวผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นเขาโดนลูกน้องจ่าหมายนะฮะเข้ามาจับตัวใส่กุญแจมือแล้วรุมกระทืบสะบักสะบอมเลยฮะแต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าหลังจากโดนกระทืบแล้วอะ
อืม อืม
ทอง5 บาทของเขาอะหายคุณตาล
สร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทอง
สร้อยหาย โอ้โหแล้วก็เอาอาวุธปืน9 มม.ของทางฝั่งผู้เสียหายกับโทรศัพท์มือถือไปด้วยเจ้าตัวล่าสุดไปแจ้งความกับทางตำรวจสน.ท่าเรือแล้วนะครับแต่กลัวคดีไม่คืบเลยมาร้องเรียนกับทนายรณรงค์วันนี้ทีมข่าวเวิร์คพอยท์ไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามในช่วงข่าวถัดไปนะครับ